ใครฮู้ว่าเพจ Facebook เฮาจ่องปาสร้างเงินไหลกูก็ด้วยคลิปในให้สุดค่ะนะยอก็กูก็ติป่องใจค่ะเนาะเมื่อในนะเป็นมือใส่ติมาสอนกูก็กว่าเช็คด้วยหลังบ้านว่าเพจ Facebook เฮาในจ่องปาสร้างเงินไหลยอก็จ่องมันปาผ่านกดนะคะเนาะกดก็ก้อมใต้เฮาเพิ่นได้ฮ้องว่าปักเปิงนะกูก็นะเฮาได้เข้ากว่าที่แอปตัวในค่ะ แอปเลนเน็ตนะคะกูก็เนาะโทรศัพท์กูเครื่องมันได้มีแอปตัวในค่ะเนาะเฮาเต็กเข้ากว่าค่ะ เยาก็เฮามาเต็กที่แต้มค้นหานะคะเนาะแต้มกว่าว่าในค่ะแต้มก็ว่า Facebook Creator Studio นะคะเนาะแต้มตามในเลยค่ะเนาะในค่ะบ่ว่าเฮาเต็กแต้มอันนั้นนะบ่ว่าเฮาเต็กค้นหามันได้ขึ้นมานานในค่ะเนาะ Google เต็กกว่าที่ในค่ะนะ Creator Studio Facebook นะคะนะเต็กเข้ากว่าค่ะในค่ะเนาะมันได้มาป่องนั้นในนะว่ากูก็เข้าใหม่กูก็เต็กที่ไข่ปลายก็เต็กที่ว่าอ่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปในป้าค่ะนะมันได้ขึ้นมาหน้าจอเหมือนจังในคอมพิวเตอร์ค่ะเนาะอันนี้เฮาเข้าเป็นในมือถือค่ะกูก็อันนี้เฮาได้กะเข้าในเพจอันที่เพจอันที่มันไปผ่านนะกูก็นะเฮาได้เข้ากว่าที่เพจมวยไซอันนี้ค่ะเนาะเพราะว่ากูก็มีหลายเพจนะเหมือนจังกูก็ได้เลือกได้เช็คด้วยเพจไหนก็เข้าเพจนั่นค่ะเนาะเดี๋ยวก็เฮากดเต็กที่ไข่ปลาให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนค่ะเต็กเวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะในค่ะเนาะหน้าจอเดี๋ยวขึ้นมาจึงไหนคะกำในเฮาเต็กกว่าที่ว่าการสร้างรายได้นะคะกูก็เต็กเข้ากว่าค่ะพอเต็กเข้ามามันได้เป็นจังไหนคะเนาะเฮามาเช็คด้วยเลยค่ะว่าเฮาผ่านข้อไหลพ้องเยาเยาก็เฮาไปผ่านข้อไหลค่ะเนาะเฮาเต็กกว่าที่ในคณะที่ว่ารู้สิทธิ์การใช้งานของเพจนะคะเนาะเต็กเข้ากว่าค่ะในค่ะเนาะเพจของปีเหมยใส่อันนี้ก็สร้างเงินจอมลาวแล้วค่ะอันที่ต่างอันก็มันไปผ่านค่ะเนาะเฮาเต็กด้วยที่ไหนนะในค่ะเนาะบ่วางไปผ่านมันได้เหมือนจังไหนโฆษณาใน Steam ก็ไปผ่านค่ะในค่ะมันได้มันได้ขึ้นมาว่าคุณสมบัติไม่ครบตามเกณฑ์มันได้ขึ้นมาจังไหนค่ะเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดผิดเนี่ยมันได้มันได้เป็นสีแดงนะที่ในนะแต่อันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดผิดปักเปิงเขาเนาะมันก็ได้ขึ้นมาว่าคุณสมบัติไม่ครบตามเกณฑ์แปลว่าเฮาไปผ่านปักเปิงของเขาค่ะเนาะเพราะว่าเฮาเคยฮู้ว่าอ่าปักเปิงของเขาเป็นอีสังหลายๆในเฮามาเต็กที่ไหนค่ะเต็กที่ว่าลูเกณฑ์อันนี้ค่ะเนาะเต็กที่ไหนค่ะในค่ะกูก็ผู้ติดตามห้าเหงก็ค่ะเนาะเยาก็จำนวนนาทีผู้รับชมในช่วงหกสิบวันที่ผ่านมาก็ หกหมื่น นาทีเนี่ยค่ะเนาะ อันนี้ได้ผ่านเนาะค่ะเนาะอันที่ไปผ่านในข้างสองคอค่ะนะอันที่เป็นโฆษณาใน stream นะคะเนาะเพราะว่า Google เฮ็ดผิดกฎนะที่ในในมันได้เป็นสีแดงไว้กำเดียวค่ะเนาะแต่เพราะว่าคืนจึงปีหมวยใส่ในก็ปองว่ามันไปผ่านปักเปิงนะเพราะว่าเฮาลงคลิปกว่าติ๊กๆลงคลิปกว่าติ๊กๆเนี่ยเพราะว่าผ่านเนาะเนี่ยมันได้เป็นสีเขียวเหมือนอันตั้งใจในหมดค่ะเนาะเพราะว่าคืนเป็นสีเขียวหมดแล้วเพราะว่าเฮาผ่านหมดแล้วเนี่ยมันได้ขึ้นมาให้เฮาตั้งค่าหับเงินค่ะเนาะ ย้อนเบิ่จังนั้นตอนตาก็เลยที่ว่าเพจไปผ่านปักเปิงของเขาเนี่ยก็กูก็ลงคลิปว่าติ๊กๆลงคลิปว่าติ๊กๆค่ะเนาะคลิปกูก็นั่นอย่าไปกะเอาต่างที่มาลงค่ะเนาะบ่เป็นไรในให้เป็นคลิปที่กูก็เฮ็ดเอาหั่งก้อยก็เหลวตั้งหมดค่ะนะ เพราะว่ากูก็เอาคลิปที่มันมีเพลงจังได๋เนี่ยมันใกล้อำผ่านค่ะเนาะมันใกล้ขึ้นเป็นสีแดงค่ะนะเพราะว่ามันเพราะว่าเฮาเฮ็ดผิดปักเปิงเพราะว่าขึ้นเป็นสีแดงเนี่ยมันได้แก้ไขยาบนะคะเนาะย้อนเปิ้จังนั้นกูก็ลีเลยฟังไว้จอมค่ะเนาะ อันนั้นก็เป็นล็อกไล่เขาตั้งหลังบ้านเพจ Facebook ค่ะนะตอนตาก็เลยที่ว่า อำป่องใจที่ไลฟ์เนี่ยกูก็เต็มคอมเมนต์ไว้เลยค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นโฆษณาใน stream ค่ะนะอันที่กำปนำที่เปิ้นสร้างรายได้จอมเพจกันก็จะมีลาวแล้วก็โฆษณาใน stream ค่ะเนาะโฆษณาถ่ายทอดสด โฆษณาถ่ายทอดสดในเกณฑ์ของเขาตีหยาบอีกนึงค่ะ ผู้ติดตามแลบติ หนึ่งหมื่น ก็คืนค่ะเนาะแล้วก็การรับชมในไทย หกแสน นาทีนะก็นะ อันนี้ก็ไปของพี่หมวยสายในไปผ่านค่ะเนาะก็ค่ะยันเปิ้จังนั้น ตอนตัดคลิปในก็เอาเป็นว่า สุดที่ในดีกว่าเนาะยุ่มยำว่ากูก็เล็บติป่องใจกันเยาค่ะนะอันนี้เป็นไลน์เช็คด้วยว่าเพจ Facebook เฮาจ่องปะผ่านการสร้างรายได้นะคะเนาะ ด้วยมาถึงที่ในยุ่มยำว่ากูก็เล็บติป่องใจเยาค่ะเนาะเพราะว่ากูก็อำฮู้อันไลในกูก็เตรียมคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปในค่ะเนาะอยู่ไว้ใส่ได้มาเฮ็ดลงปันกูล็อกไลน์เยาก็ผักกูก็เต็กติดตามไว้ส้มค่ะเนาะเพราะว่าลงคลิปกูก็ได้ไลหันอ่อนตั้งเปิ้นค่ะกูก็อย่าลืมเต็กหิ่งแจ้งเตือนตั้งหมดจอมค่ะนะปอลงคลิปในกูก็ได้ไลหันตั้งหมดค่ะเนาะจื้อช่อง YouTube ปีมาใส่มีชื่อว่ามวยใส่ค่ะนะกูก็กดติดตามกับตัวตั้ง YouTube ก็ไล กูก็ได้ตัวตั้งอ่าเพจ Facebook ก็ไลอำนั้นก็ก็ได้กะตัวตั้ง TikTok ก็ไลนะคะเนาะส่องตั้งการติดตามปีมาใส่ก็อันที่ปีมาใส่เลยขึ้นไว้ปันในเยาค่ะเฮามาญากันแทงคลิปหน้านะไม่ส่งกูก็ค่ะ